สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ สวยหรูหราขับดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL Sport ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ คันนี้ Minor Change แล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ Nissan teana 200 XL Sport Minor Change เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 7,000 บาทนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ทนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะหรูหราสุดๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ คันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ แอร์ตอนหลังด้วยนะ เบาะสีดำดูแลรักษาง่ายมากๆเลยค่ะคันนี้ สภาพดีสุดๆเลยนะ น่าใช้ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ นั่งสบายเลยค่ะ ลายไม้รอบคันอีกต่างหากนะคะ คันนี้ minor change แล้วนะคะ ไฟใหม่แล้วนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ สวยหรูหราน่าใช้กับราคาเบาๆนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะคันนี้ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์คำว่าแอดนำหน้านะ @amp10 นะคะ @am10 นะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ